ชัดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เดี๋ยวฟังเพลงตามอายุก่อนนะคะ <laughs> ตามอายุของผู้จัดการนะคะ รอเพื่อนๆกันก่อนนะคะ วันนี้เรามีลูกค้านะคะ มาดูรถด้วยนะคะ มาถึงตอนเที่ยงได้รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะ ใครที่ แวะเข้ามาช่วงเที่ยงทางห้างนะคะ พี่ตุ๋มมีข้าวเที่ยงให้นะคะ แวะเข้ามาหากันได้เลย ใครที่อยู่ในยุค เก้าสิบ คงจะรู้จักเพลงนี้กันหมดนะคะ <laughs> เป็นเพลงตามอายุผู้จัดการนะคะ บรรยากาศสบายๆนะคะ วันนี้นะคะ กับสมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันผู้จัดการตุ๋มนะคะ กับ One Stop Service บริการครบวงจรที่นี่ที่เดียวเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหัน อยากได้รถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยนะคะ ขณะที่ไลฟ์สดพี่ตุ๋มมีทีมงานใจดีโทรติดต่อกลับเพื่อนๆทันทีนะคะ กับวันเสาร์อีกครั้ง วันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับวันทำงานวันนี้นะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์วันนี้ ดูไลฟ์สดพี่ตุ๋มไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ และก็รับประทานอาหารเที่ยงไปด้วยนะคะ ฟังเพลงฟังเพลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ รอเพื่อนๆกันก่อน เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะเข้าไปสวัสดีทักทายนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ รถพี่ตุ๋มมาโชว์สี่คันนะคะ เป็นรถสวยๆปีใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือประกันภัยชั้นสองนะคะทำสัญญากับธนาคารชั้นนำของประเทศค่ะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆทั้งหนึ่งร้อยหกท่านที่รับชมตอนนี้ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะที่รับชมตอนนี้นะคะ One Stop Service บริการครบวงจรเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมาที่นี่ที่เดียวจบเลย ขายรถยนต์มือสองสภาพเกรด A บริการเซ็นสัญญาออกทั่วไทย ส่งฟรีทั่วประเทศ รับซื้อรถกระบะเก๋งด้วยเงินสดจ่ายทันที ติดไฟแนนซ์สามารถนำมาตีราคาขายได้ วันนี้ก็มีรถมาตีราคานะคะเนี่ยนะคะ ลูกค้ามาจากอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ อยู่ใกล้ๆพี่ตุ๋มขอนแก่นชัยภูมิ เพชรบูรณ์พิษณุโลกหนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลย แวะเวียนเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะ อยู่ที่บ้านหันตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น รับตีเทิร์นรถยนต์ทุกชนิด ติดค่างวดสามารถเทิร์นได้ ติดค่างวดสูงผ่อนไม่ไหวคิดถึงเรามีบริการโยกย้ายไฟแนนซ์ให้ ไม่ต้องจอดรถนะคะเพื่อนๆ ส่วนถ้ามีเล่มทะเบียนแล้วมีบริการแนะนำเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการจำนำเล่ม และก็มีธนาคารเซ็นสัญญาที่นี่ให้ที่นี่ที่สาขาทันที
อะไรพี่ หิวข้าวเหรอ
ทุกๆปัญหาเรื่องรถยนต์มือสองคิดไม่ออกบอกผู้จัดการตุ๋ม ศูนย์ หก สอง สี่ หก สาม แปด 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 เจ็ด แต่ว่าขณะที่ไลฟ์สดเพื่อนๆอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ เดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่ตุ๋มจะหาย วันนี้พี่ตุ๋มอยู่กับน้องมดนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องมดถือกล้องให้นะคะ วันนี้น้องมดเป็นแอดมิน พี่ตุ๋มจะเข้าไปสวัสดี เจอหน้ากันแล้วก็อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะคะ รอชมรถสวยๆกับพี่ตุ๋มด้วย วันนี้พี่ตุ๋มโชว์สี่คัน ถ้าอยากได้คันไหนก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาเลย ถ้าอยากได้รุ่นอื่นก็เช่นเคยค่ะ เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมีทีมงานใจดี โทรติดต่อสอบถามเพื่อนๆทันทีนะคะ น้องมดเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะกับหจก.สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันของเรานะคะ วันนี้มาโชว์รถสี่คันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่อยู่ที่สถานที่ ยังไม่ได้ออกนอกสถานที่นะคะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับผู้จัดการตุ๋มนะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกนวลหันวันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านหัน ตำบลนวลหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ กับ One Stop Service บริการครบวงจรมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะคะ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะคะ ออกรถมือ ขายรถมือสองสภาพเกรด A นะคะ วันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยชั้นสองนะคะ รับซื้อรถกระบะเก๋งจ่ายเงินสดทันที ติดไฟแนนซ์สามารถนำมาตีราคาได้นะคะ รับตีเทิร์นรถยนต์ทุกชนิดนะคะ ติดค่างวดก็สามารถมาเทิร์นได้ มีรถผ่อนอยู่กับที่อื่นผ่อนสูง งวดสูงผ่อนไม่ไหวนึกถึงเรานะคะ มีบริการโยกย้ายไฟแนนซ์ให้นะคะสำคัญรถไม่ต้องจอดนะคะ เพื่อนๆยังสามารถ ใช้รถได้ตามปกตินะคะ ยังใช้งานได้รถได้ตามปกติ ส่วนถ้ามีเล่มทะเบียนแล้วอยากมีอยากได้เปลี่ยนเป็นเงิน เรามีบริการแนะนำเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการจำนำเล่ม แล้วก็ยังมีธนาคารนะคะเซ็นสัญญาให้ที่สาขาทันที ทุกๆปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะคะ กับสมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกนวลหันผู้จัดการตุ๋มนะคะ ขอนแก่น ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลยเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะ ออกจากอำเภอชุมแพประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ ฝั่งขวามือก่อนถึงสามแยกไฟแดงนะคะ ทางไปจังหวัดเลยนะคะ เพื่อนๆที่มาไม่ถูก พี่ตุ๋มมีเบอร์โทรศัพท์ให้แล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ วันนี้มีรถมาโชว์สี่คัน ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยชั้นสอง อยากได้รถเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยนะคะ คันแรกคันนี้นะคะเป็นสวยๆเลยเป็นวีโก้นะคะ ที อาร์ ดี เป็นตัวแต่งนะคะ ชุดแต่งมาจากโรงงาน เดี๋ยวจะพาดูรถกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
ชอบคันนี้ฝากเบอร์โทรได้เลยนะคะ พี่ต้อมโคราชนะคะ
ไม่ค่อยได้ยินเหรอ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเบามากเสียงชัดหรือยังคะ เสียงชัดแล้วเนาะ
เดี๋ยวพี่ตุ๋มเพิ่มเสียงนะคะ ดูคันแรกกันเลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ ที อาร์ ดี นะคะ ชอบคันนี้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาเลยนะคะ คันแรกนะคะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆเป็น ที อาร์ ดี Smart Cab นะคะ ดูภายในกันก่อนเนาะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ เพื่อนๆ เป็นระบบกระจกไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เย็บด้วยด้ายสีแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี นะคะ ชัดเจน เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ สีดำ ขยับมาตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีบังคับเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นระบบมัลติฟังก์ชัน ขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะคะเพื่อนๆ ระบบความปลอดภัยเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ตรงนี้นะคะ ตรงคนขับ แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นพี่ตุ๋มจะพาดูตรงของผู้โดยสารนะคะ น้องไก่ น้องไก่แชร์ให้พี่ตุ๋มด้วยนะ <laughs> แล้วก็มาตรงเครื่องเสียงนะคะเพื่อนๆ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็รองรับ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ของ ที อาร์ ดี ก็คือจะมีแถบสีแดงนะคะเพื่อนๆ เครื่องเสียงนอกจากจะเล่นได้ตรงตรงข้างหน้าแล้วนะคะ ก็ยังบังคับได้ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ โหมดบังคับเครื่องเสียงได้ตรงพวงมาลัย ขยับมาเป็นระบบเกียร์นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะเพื่อนๆ รถสวยนะคะ ชุดแต่งแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าของรถกัน เป็น Smart Cab นะคะเพื่อนๆ สเกิร์ต ที อาร์ ดี รอบคันนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง และก็แม็กเป็นแม็ก ที อาร์ ดี นะคะ เป็นแม็ก ที อาร์ ดี ชุดแต่ง ที อาร์ ดี นี่คือแต่งมาจากโรงงานนะคะ เราไม่ได้มาแต่งเองนะคะเพื่อนๆ เสียงชัดแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆที่รับชมตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่านช่วยช่วยแจ้งพี่ตุ๋มหน่อยว่าเสียงชัดไหมคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะเพื่อนๆเป็น daylight นะคะ สเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็มี daylight ด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ สติกเกอร์ ที อาร์ ดี นะคะ ตาสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี ชัดเจนเลยนะคะ เครื่องยนต์ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณแป้งนะคะ บอกว่าชัด เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เพื่อนๆ เป็นเครื่อง common rail นะคะ แม็กเป็นแม็ก ที อาร์ ดี ค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ เป็น Smart Cab ระบบความปลอดภัยเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งคนขับนะคะ ระบบกระจกไฟฟ้ารถสวยค่ะใครอยากได้คันนี้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแฟนพันธุ์แท้นะคะ <laughs> กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๋มด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตรอบคันสวยมากค่ะสวยมากเลยคันนี้นะคะเป็น สีเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ภายในเป็นสีดำนะคะเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะเปิดราคาให้ แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะคะ คันแรกนะคะ Toyota Vigo Champ Smart Cab อี ที อาร์ ดี สองจุดห้า ซี ซี ปี ห้าเจ็ด รถปี ห้าเจ็ด นะคะเพื่อนๆ จากปกติราคา สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ขีดค่าทิ้งค่ะ วันนี้พี่ตุ๋มไม่ขาย ขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ค่างวด เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท แปดสิบสี่ งวด คันนี้พี่ตุ๋มแถมประกันภัยชั้นสองนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ไททันสิบประตู คุณสุริยา มีค่ะ เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาเลยนะคะ อยากได้รุ่นอื่นพิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัด คุณเบียร์ คันนี้เห็นไหมคะ คุณเบียร์ไม่ได้ดาวค่ะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ คุณเบียร์ ผ่อนเท่านี้ค่ะ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท Vigo Champ Smart Cab อี ที อาร์ ดี สองจุดห้า ซี ซี ปี ห้าเจ็ด นะคะ คุณเบียร์ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย รถแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาจากโรงงานนะคะ เห็นชัดไหมคะ แต่งมาจากโรงงานแล้วนะคะ อยากได้คันนี้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลย ขณะที่ไลฟ์สดมีทีมงานใจดีโทรติดต่อกลับเพื่อนๆทันทีนะคะ วันนี้พี่ตุ๋มขอสิบเบอร์ขึ้นนะคะ แก้ แก้ตัวนะคะ แก้ตัวเขาก่อนนะคะ วันนี้พี่ตุ๋มรบกวนเพื่อนๆขอสิบเบอร์ขึ้น เย่ได้มาแล้วหนึ่งเบอร์ขอบพระคุณมากนะคะ คุณต้อมนะคะ คุณต้อมอยู่เพชรบูรณ์วิอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง คุณเบี้ยวน้องแพตตี้กับบาซิ่งขอบพระคุณมากค่ะ พี่ตุ๋มขอสิบขึ้นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะคะ ขอคนที่ใจดีเบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดให้พี่ตุ๋มหน่อยนะคะ น้องไก่น้องไก่ลงอีกก็ได้นะคะ <laughs> เพิ่มเบอร์ให้พี่ตุ๋มหน่อย <laughs> น้องไก่มาจากคอนสารนะคะ นัดมาดูรถกับพี่ตุ๋มดูไลฟ์สดครั้งก่อนเนาะ สามเบอร์แล้วขอบพระคุณมากนะคะ อยากได้คันนี้ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาเลยอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะแจ้งสถานที่ตั้งนะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหัน อยู่ที่บ้านหันค่ะ ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆ อยู่ขอนแก่นชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลย ให้เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดพี่ตุ๋มมา หรือว่าเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลย อยู่ใกล้ๆแค่นี้นะคะ ออกมาจากอำเภอชุมแพนะคะ ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ ออกมาจากอำเภอชุมแพประมาณสิบกิโลเมตร ก่อนถึงสามแยกไฟแดงทางไปจังหวัดเลยนะคะ อยู่ฝั่งขวามือ มาไม่ถูกเบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมีไว้ให้แล้ว แต่ว่าขณะที่ไลฟ์เพื่อนๆอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวสัญญาณโทรศัพท์พี่ตุ๋มจะหาย ขณะที่ไลฟ์สดให้เบอร์โทรศัพท์มีทีมงานใจดีโทรติดต่อกลับเพื่อนๆทันทีนะคะ กับวันนี้นะคะ One Stop Service บริการครบวงจรเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะคะ กับสมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหัน จะให้ดูรถสวยๆรอบคันอีกครั้ง แล้วก็จะไปคันที่สองกันเลย เพราะว่าวันนี้อยากจะตอบคำถามนะคะ อยากจะตอบคำถามเพื่อนๆเยอะๆหน่อยนะคะ อยากจะพูดคุยกันเยอะๆหน่อย เพราะว่าครั้งที่แล้วไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ครั้งที่แล้วออกไปนอกสถานที่สัญญาณไม่เป็นใจนะคะ อยากได้คันนี้หรือว่าอยากได้คันไหน พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยนะคะ พิมพ์ย้อนกลับฮะ
ไม่ต้องเลื่อนรถเนาะหรือว่า
เออไม่ต้องเลื่อนค่ะ ไม่ต้องเลื่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะเดินไป
ไม่เป็นไร
จ้ะไม่ต้องเลื่อนค่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนกันทีเดียวเลย ค่ะ
เดี๋ยวก็จะได้มาข้างหน้าที่เขา
อืม โอเค มาคันที่สองกันเลยนะคะ คันที่สองกันเลย เน้นนะคะเพื่อนๆ เป็นรถ สวยๆ ปีใหม่ๆนะคะ รถสวยๆ ปีใหม่ๆ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาท เดี๋ยวพี่ตุ๋มนับเบอร์โทรศัพท์ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่งได้สี่เบอร์เองค่ะเพื่อนๆ ทั้งแปดสิบท่านตอนนี้นะคะ อยากได้เบอร์ อยากได้รถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ และก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มหน่อยนะคะ พี่ตุ๋มขอเบอร์โทรศัพท์สิบเบอร์ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อ่ามาคันที่สองกันเลยนะคะ All New สวยๆเลยนะคะ Highlander ใครอยากได้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัด คุณยิ้ม อยู่เพชรบูรณ์ยินดีค่ะ รอรับโทรศัพท์เลยนะคะ รอรับโทรศัพท์ได้เลย ถ้าเข้ามาที่เต็นท์ก็จะมีทีมงานใจดีนะคะ มีทีมงานใจดีโทรติดต่ออ่าบอคอยบริการเพื่อนๆนะคะ มาคันที่สองกันเลยเนาะ เป็น Smart Cab เหมือนกันค่ะ เป็นตัวสูงนะคะ D-Max All New นะคะ Highlander เป็นตัวสูงนะคะเพื่อนๆ ระบบกระจกไฟฟ้าค่ะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ มองเห็นชัดอยู่เนาะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะเพื่อนๆ ส่วนเบาะคันนี้นะคะ All New คันนี้เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ทรงสปอร์ตค่ะ สีดำนะคะ ระบบ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะเพื่อนๆ ปลด รถล็อกรถที่กุญแจได้เลยนะคะ ขออนุญาตขยับขึ้นมาข้างบนค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆ เครื่องเล่นนะคะ เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถัดลงมาค่ะเป็นระบบเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดา ห้า สปีดค่ะ มองเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบ สะท้อนแสงนิดนึงเนาะ ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะเพื่อนๆ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะคำว่า All New นี่สวยอยู่แล้ว เราได้ยินคำว่า All New เราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าดีไซน์อะไรต่างๆสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ออปชันต่างๆ ดีอยู่แล้วนะคะ D-Max All New นะคะ คันนี้เป็นตัวสูง Smart Cab นะคะ มีบันไดข้าง มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กยางใหม่เป็นสี สีเทาค่ะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟหน้า อันนี้เรียกว่า ซีนอนเนาะ เพิ่งโทรเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่ตุ๋มจะหาย อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ไปหรือยัง สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ พี่ตุ๋มขอร้องนะคะ ขอร้องอย่าเพิ่งโทรเข้ามา เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่ตุ๋มหายนะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ
ปิดเน็ตแล้วก็เปิดเน็ตใหม่ค่ะพี่
เดี๋ยวนะพี่ตุ๋มขอแก้ไขนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ขณะที่พี่ตุ๋มไลฟ์อยู่เพื่อนๆอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ไหนพี่ขอดูหน่อย วันวันเอาของวันมาดูหน่อย ครับ
จอได้
ช่วยพี่ทำมาหากินก่อน
ชัดยัง
เพราะว่าของพี่มันได้ไง เดี๋ยวดูของวันก่อน
นี่ไงของวัน
ของวันก็ได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
โอเค เราเห็น
เพื่อนๆคะอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่ตุ้มจะหาย มาไปต่อค่ะ ไปต่อกันคันที่สองคันนี้ D-Max All New นะคะ Highlander ไฟหน้าค่ะเพื่อนๆ ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ดูความสวยของรถเลยนะคะ เป็น Smart Cab นะคะเพื่อนๆ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะกำมะหยี่ทรงสปอร์ตสีดำค่ะ พี่ตุ๋มจะให้ดูรอบคันนะคะ แล้วก็ใครอยากได้ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ และก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลย เป็นตัว All New Highlander เป็นตัว Z นะคะเพื่อนๆ สองจุดห้า ซี ซี นะคะ รถปี ห้าห้า ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดราคากันเลยนะคะ <laughs> ดูรวดเร็วไหม <laughs> กลัวว่าสัญญาณมันจะหายนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ประสบการณ์ ประสบการณ์เยอะนะคะ เกี่ยวกับสัญญาณ คันที่สองค่ะ Isuzu D-Max All New Highlander Z สองจุดห้า ซี ซี ปี ห้าห้า นะคะ ปกติราคา สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ วันนี้พี่ตุ๋มไม่ขาย ลดมาเลยนะคะ ลดไปเลยไม่ต้องต่ออยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ค่างวด เจ็ดพันสามร้อยสิบหก บาท แปดสิบสี่ งวด คันนี้พี่ตุ๋มแถมประกันภัยรถยนต์ชั้นสองนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ไม่มีที่ไหนหรอกค่ะ All New Highlander จะมาขาย สามแสนเก้าหมื่น มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ใครอยากได้ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาได้เลย ใครมาก่อนได้ก่อนแค่นั้นนะคะ รถปีใหม่ๆนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทนะคะ รถปีใหม่ๆ เน้นย้ำนะคะเพื่อนๆ เป็นรถปีใหม่ๆ ส่วนการทำสัญญาทำสัญญากับธนาคารนะคะ เพื่อนๆทางห้างไม่ได้จัดเอง คุณมณีรัตน์สอบถามว่าสาขาไหน สาขาสามแยกโนนหันค่ะ ผู้จัดการตุ๋มอยู่ที่ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณมณีรัตน์ คุณมณีรัตน์ชอบคันไหนคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาเลย ขณะที่ไลฟ์มีทีมงานใจดีโทรติดต่อกลับทันทีนะคะ ถ้าอยากได้คันนี้ก็ สามแสนเก้าหมื่น ค่ะ คุณมณีรัตน์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาเลยนะคะ All New คันนี้พี่ตุ๋มขายแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แถมประกันภัยรถยนต์ชั้นสองนะคะเพื่อนๆ และก็ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ตามเงื่อนไขนะคะ ตามเงื่อนไข One Stop Service ขายรถยนต์มือสองสภาพเกรด A ออกรถวันนี้ใช้เงินศูนย์บาท แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยชั้นสองนะคะ ทำสัญญากับธนาคารชั้นนำของประเทศนะคะ ธนาคารอนุมัติสินเชื่อเอารถไปส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเข้ามาเลยนะคะ ขอนแก่น ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หนองบัวลำพู หรือว่าจังหวัดเลย มีคำถาม มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง พิมพ์มาเลยนะคะ พิมพ์มาเลย เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะตอบคำถามให้นะคะ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองมาที่นี่ที่เดียวจบเลยกับ One Stop Service บริการครบวงจร เกี่ยวกับรถยนต์มือสอง ถ่ายโตโยต้าที่รีวิวไปก่อนหน้านี้อยากดูอีกครั้ง ย้อนกลับนะคะ <laughs> ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ไปต่อนะคะ คุณยุทธศักดิ์ถ้าอยากได้พิมพ์มาเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมีรอบคันให้ดูค่ะ คันที่สามนะคะเป็น Mitsubishi All New Triton เราไม่ได้ใจร้ายนะคะ แต่ว่าขอไปถึงคันที่สี่ค่อยจะกลับมาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณยุทธศักดิ์ถ้าอยากได้จริงๆ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยนะคะ อยู่ด้วยกันอีกก่อนนะคะ ถึงคันที่สี่พี่ตุ๋มจะย้อนกลับมาให้ใหม่นะคะ คันนี้เป็น Smart Cab ค่ะเพื่อนๆ เป็นตัว Plus นะคะ Triton Plus เป็นตัวสูงค่ะ เปิดแคปได้นะคะ ระบบกระจกไฟฟ้าค่ะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ กุญแจ เป็นกุญแจรีโมทค่ะเพื่อนๆ ภายในนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นโทนสีดำเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ปอดสีดำค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๋มจะขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะคะ ขยับขึ้นมาบนรถค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ระบบความปลอดภัยเป็นถุงลมนิรภัยนะคะเพื่อนๆ เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ตรงนี้จะเป็นฝั่งคนขับ อ่า ขออนุญาตแนะนำจ้ะ
มันเบลอไม่ชัดเลย
อ้าวเหรอ สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่ชัดเหรอคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตดูให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามา เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่ตุ๋มจะหายนะคะ ซึ่งหายไปแล้วหนึ่งครั้ง ได้ไหมมด
ไม่ค่ะพี่
อืม โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้พี่ตุ๋มใช้อินเทอร์เน็ต ซื้ออินเทอร์เน็ตเพิ่มไปแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะว่าสัญญาณจะชัดไหม ถ้าไม่ชัดอีกพี่ตุ๋มจะกลับไปใช้ Wi-Fi นะคะ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ยังไม่ชัดอยู่เนาะ สักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งสี่ประตูมีนะคะ สี่ประตูมี คันสุดท้ายวันนี้โชว์สี่ประตูนะคะ เออ สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ
ไม่เอาให้เราชัดบ้าง
สัญญาณเป็นไฟไฟบ่
ตอนนี้พี่ใช้เน็ตตัวเองนะ ครั้งแรกใช้ Wi-Fi แล้วมันมีสายโทรเข้า
อยู่สำหรับ
อ่า เดี๋ยวกลับไปใช้ Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆรอสักครู่นะคะ
แล้วมันเปิดเน็ต จอ
ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ และก็รบกวนเพื่อนๆ <laughs> เออ ก็ยังไม่ชัด อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามาเนาะ คือถ้ามันหายไปแล้วมันจะกลับมาไม่ได้เลย เอาเดี๋ยวพี่ตุ๋มขออนุญาต สิ้นสุดก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า แก้ไม่หายค่ะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ